สวัสดีครับ วันนี้ก็มีพระวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำกันอีกเช่นเคยนะครับ เป็นเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นะครับ วัดหงส์รัตนารามจัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ เป็นเหรียญทรงกลมนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ สองเซนกว่านะครับ ขนาดกำลังพอดีนะครับ เด็ก บูชาติดเนื้อติดตัวได้นะครับ ผู้หญิงก็ได้สบายเลยนะครับ เรียบขึ้นมากำลังสวยนะครับ ด้านหลังก็เป็นรูปหงส์นะครับ ส่วนด้านหน้าก็เป็นรูปสมเด็จ พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ถือว่าออกแบบสวยงาม นะครับ วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ทางวัดหงส์รัตนารามนะครับ นะได้ทำพิธีนะครับ นิมนต์พระเกจิอาจารย์ดังๆนะครับ มาร่วมปลุกเสกเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญดีเหรียญดังนะครับ ที่ได้รับความนิยม สำหรับวันนี้นะครับ ตัวกับผมได้นำมาเผยแผ่ นะครับ ศึกษาแบ่งปัน นะครับ วัดหงส์รัตนารามนะครับ ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ และก็มีศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ศาลแรกของเมืองไทยนะครับ ก็ถือว่าทุกวันนี้นะครับ ผู้คนนะครับ ข้าราชการทหารตำรวจนะครับ ต่างให้ความเคารพนะครับ ท่านใดผ่านไปผ่านมานะครับ แวะไปกราบไหว้นะครับ ประพรมน้ำมนต์ได้นะครับ ปัดเป่าสิ่งไม่ดีสิ่งอัปมงคลนะครับ ขอโชคขอลาภนะครับ ตามใจปรารถนานะครับ สิ่งที่เป็นไปได้นะครับ นะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ได้นำวัตถุมงคลดีๆ ของทางวัดหงส์รัตนารามมาเผยแผ่นะครับ ศึกษาแบ่งปัน นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมทางช่องทาง YouTube สุวิทย์วัตถุมงคลนะครับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับ ท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ ก็สามารถติดตามกันได้เลยนะครับ ก็จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ มีประโยชน์ ตัวกับผมก็จะนำมาลงเรื่อยๆนะครับ พระเครื่องวัตถุมงคล นะครับ หรือว่าท่านใดนะครับ มีความสนอกสนใจ อยากได้วัตถุมงคลนะครับ เหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินไปบูชาติดเนื้อติดตัวนะครับ ก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ